สวัสดีค่ะอาจารย์ปีฉลูปี2564อันนี้นะคะฤกษ์ไหว้เทพเจ้าโชคลาภอะค่ะเป็นวันไหนคะอาจารย์
ปีนี้
ค่ะ
วันถือของวันตรุษจีน คือวันที่ 12 กุมภา
ค่ะ
ครับเพราะงั้น วันนี้ จะเป็นวันไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะโดยประเพณี
ค่ะ
ตอนเช้า
ค่ะ
ครับเพราะงั้นวันนี้ตอนเช้าก็คือ ต้องเป็นคืนวันที่ 11 แล้วก็เช้าวันที่ 12 เพราะงั้นคืนวันที่
อืม ค่ะ
11 ก็คือตั้งแต่ 23.30 น.เป็นต้นไป
ค่ะ
คือก็จะเป็น วันใหม่ละ
ค่ะ
เป็นวันใหม่ของวัน คือเป็นวันตรุษจีนของวันใหม่ของวันตรุษจีน เพราะงั้นก็จะไหว้ช่วงนี้แหละ
ค่ะ
ช่วง คืนวันที่ 11 เช้าวันที่
ค่ะ
12 คืนวันที่ 11 ก็เวลา 23.30 น.เป็นต้นไป
อืม
ก็จะไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะ โดยประเพณีจะปฏิบัติตามแบบนี้
ค่ะ
แล้วปีนี้ในวันที่เก่านี้เนี่ย
ค่ะ
ไฉ่ซิงเอี๊ยะ จะอยู่ที่ทิศตะวันออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ปีนี้ ในวันนี้ ก็จะต้องไหว้ไปทางทิศตะวันออก เพื่อต้อนรับชาวซิงเอี๊ยะ ประจำปีที่มาอยู่บ้านเราหรือมาดูแลบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ ทีนี้
ครับ
ในปีนี้ของทางเราอะค่ะมีพิเศษให้กับทุกท่านเพื่อทุกๆบ้านจะได้ ไหว้ในวันที่เทพเจ้าโชคลาภมาถึงหน้าบ้านของทุกท่านได้เลยโดยเราจะเลือกวันที่เทพเจ้ามาที่หน้าบ้านแต่ละท่านเนี่ยในวันไหนบ้างถูกไหมคะ
ครับ ครับเพราะงั้นได้
เช่นสมมุติถ้าหน้าบ้านเราเป็นทิศตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
ตะวันออกอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะหรือตะวันออกเฉียงใต้ก็สามารถไหว้ในวันที่11อันนี้ได้ถูกไหมคะ
ครับ เพราะงั้น บ้านใดที่อยู่ทิศตะวันออก
ค่ะ
หรืออยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ
ก็ ไหว้ วันเวลาเดียว กับวันตรุษจีน
ค่ะ
ที่ใช้ คืนวันที่ 11 เช้าวันที่ 12 นะก็คือตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
23.30 น.
ค่ะ
ไหว้ได้
ค่ะ
สำหรับ ในปีนี้ ก็อยู่ในทิศนี้
ค่ะ
และหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออก
ค่ะ
หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็อยู่ทิศเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ทิศนี้เพราะงั้น ไหว้ประจำปี
ค่ะ
แล้วผลลัพธ์กับ บ้านที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ค่ะ
หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้ด้วย
เฉียงใต้ ค่ะก็คือเป็นวันที่เทพเจ้าโชคลาภมาในวันนี้นะคะส่วนถ้าหน้าบ้านเป็นทิศใต้ล่ะคะอาจารย์ควรจะไหว้ในวันไหนที่เทพเจ้าโชคลาภจะมาคะ
ครับ ถ้า ถ้าหน้าบ้านใครหันหน้าไปทางทิศใต้
ค่ะ
ก็จะต้องไปไหว้ วันที่
ค่ะ
13 วันที่ 13 กุมภา
ค่ะ
นะคือ ปีใหม่ที่จะถึงเนี่ย
64 ค่ะ
คือปี 64 แต่ต้องไปไหว้ในเวลา
ค่ะ
บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
อ๋อ
เพราะงั้นบ้านใดที่อยู่ทิศใต้
ค่ะ
ก็ไปไหว้วันที่
ค่ะ
13 เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
ค่ะ
ก็บ้านนั้น ปีนั้นก็จะมีเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี้ย มาดูแลบ้านนั้นทั้งปี
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
ครับ
และถ้าเกิดหน้าบ้านของเราเป็นตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เราควรจะไหว้รับเทพเจ้าโชคลาภในวันที่เท่าไหร่ดีคะ
ครับเพราะงั้นถ้า บ้านเราอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องไปไหว้ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์
ค่ะ
64 แต่ต้องไปไหว้ในเวลา
ค่ะ
7.30 ถึง 8.30 น.
อืม
แล้วบ้าน ที่หันหน้าไป ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ ค่ะ
ในสองทิศนี้สองบ้านนี้
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ทั้งปีไฉ่ซิงเอี้ยก็จะมา ดูแลสองบ้านนี้ทั้งปี
อ๋อ
ครับ
ดีเลยค่ะ และถ้าเกิดหน้าบ้านเราเป็นทิศตะวันตกหรือตะวันตกเฉียงเหนือล่ะคะ เทพเจ้าไฉ่สิงเอี้ยะ
ครับ
จะมาที่บ้านเราวันไหนอะคะ
ครับถ้าบ้านเราอยู่ทิศตะวันตก
ค่ะ
หรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ก็ไฉ่ซิงเอี้ยเนี่ย ก็จะ มาดูแลบ้านเราใน
ค่ะ
วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 64แต่ก็ต้องใช้เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะงั้นเราใช้วันที่ 17 แล้วเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง ไหว้เป็นทางหน้าบ้าน
ค่ะ
ไฉ่ซิงเอี้ยในปีนี้ทั้งปีก็จะมาดูแลเราทั้งปี
อืม ทิศสุดท้ายนะคะ ถ้าบ้านเราอยู่เป็นหน้าบ้านอยู่ที่ทิศเหนือ
ครับ
นะคะ เราต้องไหว้วันไหนอะคะ
ครับถ้าหน้าบ้านเราอยู่ทิศเหนือ
ค่ะ
ก็ต้องมาไหว้ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์
ค่ะ
64 แต่ต้องไปไหว้ในเวลา 7 โมงครึ่งถึง 8 โมงครึ่ง
ค่ะ
ครับใช้เวลานี้ไหว้ไปทางหน้าบ้านเรา
ค่ะ
แล้วบ้านเราในปีนี้ทั้งปีไฉ่ซิงเอี้ยก็จะมาดูแลเราทั้งปี
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ทั้งหมดที่อาจารย์พูดมานะคะ อยู่ปรากฏอยู่ในปฏิทินฮูลินไว้อย่างเรียบร้อยให้ทุกท่านได้ดูอย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ